บรรยากาศยามเย็นครับทุกคนวัดชัยวัฒนารามนะครับผมมรดกโลกของไทย by UNESCO นะครับ รอแป๊บเดียวนะครับตะวันลงเท่านั้นแหละแสงสีเสียงกลับมาพรึบพรับทันทีนะครับผม บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สวยงามมากครับผม มีเรือกรุ๊ปทัวร์นะครับนักท่องเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรือเหมาก็มีครับเป็นหางยาวนะครับ จอดเทียบท่ารอนักท่องเที่ยวอยู่รออยู่กลางแม่น้ำก็มี เดินทัวร์สักนิดหนึ่งครับ ทัวร์สักนิดหนึ่งครับ บรรดาอเจ้าก็เยอะครับ
รูปเดียวรูปเดียวทำไมกล้องมันชัดวะเหมือนแม่น้ำเลยข้างหลัง เฮ้ยยังไม่ได้เริ่มเลย
ชมสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็คล้ายเป็นอุทยานนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ส่วนตัว มุมไกลครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เข้าไปทัวร์ข้างในสักเล็กน้อยหลังจากเข้าไปทัวร์จากข้างในออกมาข้างนอกแล้ว คลิปที่แล้วนะครับ สวยงามสุดคลาสสิกครับ สวยงามมาก นักท่องเที่ยวไม่มีถอยนะครับ เข้ามาแล้วต้องเอาให้ทั่ว เดินต่อไปนะครับ มีการกั้นบริเวณแล้วนะครับเตรียมจะปิดแล้ว เขตชั้นในปิดแล้วนะครับ
Down, down. Where do you can go? Down. No problem, you not English. Give the board.
บรรยากาศแสงสีนะครับผม สวยงามเกินคำบรรยายครับ ที่นี่วัดชัยวัฒนารามนะครับ ช่วงเย็นครับ เขตชั้นในกั้นแล้วนะครับ ไม่ให้เข้าไปแล้ว ก็จะเหลือชั้นนอกกับริมแม่น้ำนะครับ ที่ยัง สามารถเดินถ่ายรูปถ่ายคลิปกันได้นะครับ สวยงามเหลือเกินครับ ทางเดินเหมือนปราสาทหินเลย สวยงามครับ ปิดท้ายที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะเห็นว่าภูมิปัญญาไทยนะครับ โดดเด่นในสายตาชาวโลก <laughs> นี่ครับสุ่มไก่ครับ สุ่มไก่เล็กๆเนี่ยนะครับ เรือบริการนักท่องเที่ยวครับ เรือเล็กเรือใหญ่หางยาว ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ดูเผินๆเหมือนริมฝั่งแม่น้ำโขงเลยครับ <laughs> สักวันเราจะไปเยี่ยมแม่น้ำโขงนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
เอ้ย รับกล้องคุณ รับกล้อง ไม่สวยเลย